ปลาสวยงามหลากหลายสายพันธุ์ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ ถูกนำไปรวมไว้ภายในงานวันปลาสวยงามแห่งชาติครั้งที่ 12 ซึ่งจัดขึ้นที่ MCC Hall ชั้น 4 เดอะมอลล์งามวงวาน เป็นที่สนใจของประชาชนจำนวนมาก โดยตั้งแต่วันเริ่มงาน 17 ตุลาคมจนถึงวันนี้ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายรวม 9 วัน มีประชาชนเข้าชมงานนับแสนคน และต่างก็เลือกซื้อปลาที่ตนเองชื่นชอบกลับไปเลี้ยงการจัดงานของกรมประมงที่ร่วมกับชมรมผู้เลี้ยงปลาสวยงามในปีนี้ เป็นไปภายใต้คอนเซปต์มหัศจรรย์แห่งพันธุ์ปลา โดยได้รวบรวมปลาสวยงามหลากหลายสายพันธุ์จากทั่วทุกมุมโลก หาชมได้ยากมากกว่า 3,000 ตัวมาจัดแสดง อย่างปลาปอมปาดัวที่มีรูปร่างทรงกลมเป็นรูปไข่คล้ายจาน มีลวดลายและสีสันบนลำตัวสวยงามมาก จนได้รับฉายาว่าราชินีแห่งปลาตู้ถัดมาอย่างปลาอลิเกเตอร์หรือปลาจระเข้ที่มีฟันที่แหลมคมและถือกำเนิดขึ้นมานานกว่า 100 ล้านปีในยุคเดียวกับไดโนเสาร์ นายวิทูลเทียนรุ่งศรีประธานชมรมผู้นิยมปลาสวยงามประเทศไทยกล่าวว่าในปีนี้มีผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานประมาณ 100,000 คน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้มีการจัดประกวดสุดยอดสายพันธุ์ปลาสวยงามทั้ง 9 ชนิด 75 ประเภท อย่างปลากัดปลาหางนกยูงที่ถือได้ว่าเป็นอีกสินค้าหนึ่งที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจการส่งออกของไทยอยู่ในอันดับต้นๆ มีการขยายตัวทั้งตลาดภายในประเทศและตลาดต่างประเทศ ซึ่งการจัดประกวดปลาสวยงามสายพันธุ์ต่างๆ ถือเป็นการส่งเสริมให้กลุ่มผู้นิยมเลี้ยงปลาสวยงาม กระตือรือร้นที่จะพัฒนาต่อยอดสายพันธุ์ปลาให้มีความสวยงาม มีคุณภาพมากขึ้น จนสามารถส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศได้
เราต้องการส่งเสริม ถ้าเรามีการจัดประกวดเนี่ยคนก็จะกระตือรือร้นที่จะพัฒนาสายพันธุ์ทำให้ปลานั้นมีคุณภาพที่สวยและดีขึ้น ก็ย่อมทำให้ปลานั้นเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็ขายได้ราคา ประชาชนก็ได้เสพหรือได้ซื้อสิ่งที่สวยงามมากขึ้นนะครับ เราก็มาเที่ยวงานอย่างเนี้ยก็เราจะได้รู้ว่าปลาสวยเป็นอย่างไร เวลาไปเลือกซื้อก็จะได้เลือกซื้อได้ถูกครับ
ทางด้านประชาชนที่เข้าร่วมชมงานวันปลาสวยงามแห่งชาติ ก็ได้เรียนรู้ถึงสายพันธุ์ปลาต่างๆที่หาชมได้ยาก และรู้สึกเพลิดเพลินตาไปกับหมู่ปลาที่สวยงาม
รู้สึกดีค่ะแล้วก็ชอบด้วยค่ะพอดีชอบเลี้ยงปลาอยู่แล้วค่ะก็อยากให้คนหันมาเลี้ยงปลากันเยอะๆด้วยมันก็จะเพลิดเพลินมีแบบมีสมาธิด้วยค่ะ
เป็นงานที่สนุกนะครับ แล้วก็ มีปลาเข้าประกวดเยอะแยะ ก็คิดว่า ผู้เข้าประกวดเนี่ยก็คงมีความสามารถในการที่จะ ทำให้สายพันธุ์ปลาเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ นำไปสู่การต่อยอดในระบบ เกษตรกรรมของเมืองไทยได้ดีขึ้นนะครับ
ผลสำเร็จของการจัดงานในครั้งนี้นอกจากประชาชนทั่วไปที่ได้เดินชมงาน จะได้รับความเพลิดเพลินและชมพันธุ์ปลาสวยงามที่หาชมได้ยากแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นการส่งเสริมให้กลุ่มผู้นิยมเลี้ยงปลาสวยงาม ได้นำองค์ความรู้ที่ได้ภายในงานไปพัฒนาต่อยอดสายพันธุ์ปลาของตน ให้มีคุณภาพและมีความสวยงามมากขึ้นด้วย